บายดีทุกคน สบายดียามค่ำๆ เนาะ คนอื่นกินข้าวไปแล้ว ข้อยบ่ทันได้กินพี่น้อง เพราะว่าหากะล้างเห็ด ยาเห็ดกะดอกน้อยๆ พี่น้อง โอ้ ใช้เวลาล้างเฮิงเติบเด้อ ส่ำนี้ก็ได้พี่น้อง เลือกเอาเนาะ มึงได้หมุ่นหมด เห็ดปวกจิกดอกน้อยๆ แล้วผัดฝนตกหำเนาะพี่น้อง มันก็เลยแบบหมุ่นนะนี่ บ่งามเลย แต่ก็อย่ามันเนาะ ส่ำนี้ก็ โอ้ ใช้เวลาล้างบักโดนๆ เด้อพี่น้อง บ่จักยุงจักอิหยังกัด ผักติ้วติดตู้เย็นไว้ตั้งแต่มื้อนั้นมันยุบมันเหี่ยวไปแล้วก็อย่ามันพี่น้อง ดีกว่าบ่มีใส่เนาะ คนอื่นกินข้าวไปแล้ว เหลือแต่ข้อยคนเดียวเลยพี่น้อง ก็สิเอาน้ำใส่จักหน่อย เพราะว่าน้ำในเห็ดมันก็หลายแล้วเนาะ ก็สิแกงเห็ดปวกพี่น้อง ก็สิมีอุปลาเนาะ เขาเจ้าก็กินอุปลาไปก่อนเลย เอาน้ำมาเทใส่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าน้ำในเห็ดมันก็หลายอยู่แล้ว ดอกน้อยแฮงเด้อพี่น้อง ล้างยาก ตำบักพริกใส่เลยพี่น้อง ตำบักพริกใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดตื่นตาละ หิวข้าวและเสียค่านำล้างเห็ดเลยกินนำหลังหมู่ ใส่บักพริกดิบเนาะมื้อนี้ พริกดิบกะเหรี่ยงเผ็ดๆ เลยพี่น้อง นึกว่าเสียงหม้อพด เสียงพัดลมน้องแพรวนี่จ้ะ อีกหมากหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันเผ็ดเกิน พริกเจียก พริกนี่มันเผ็ดสำเนาะพี่น้อง น้ำมันเจียกใส่ตาพอแล้ว ค่ำมืดตื่นตาบ่เห็นหุ่งเห็นหน ภาพก็บ่ชัดเลยเด้อพี่น้อง กล้าตำแฮงเด่น น้ำมันเจี๊ยกๆ เด่นใส่แบบว่าละอองน้อยๆ หนึ่งโคตรแซ่บเลย ตอนนี้เห็ดของเฮาก็ฟดแล้วเนาะพี่น้อง เอาน้ำออกอีกบ่ พอแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิมาตักพริกลงไปเลยเนาะ คือว่ายังหลายอยู่ ตักออกอีกก่อนจักสองจองพี่น้องเอ้ย พอมันพริกลงไปเลย พริกอันนี้มันเผ็ดเนาะ ใส่ส่ำนี้ก็เผ็ดเลยพี่น้อง ปิดครก ล้างครกลงไปซะเลย ชิมเบิ่ง พอดีจั่งปรุงเพิ่มเนาะ ผักอีตู่ของเฮาก็บ่หลายนี่พี่น้อง น้อยเดียว เห็ดดอกน้อยแฮงมุ่นเบิด เมื่อกี้นี่ใส่เกลือแป้งนัวปลาแดกเนาะ เติมแป้งนัวอีกนิดเดียวพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยเนาะ ใส่ส่ำนี้ก็หอมเลยพี่น้อง พอเป็นกลิ่นเนาะ มันบ่หลายก็เลยน้อยส่ำนี้ แต่ว่ากลิ่นหอมคักเลยพี่น้อง ผักอีตู่เฮาปลูกเองแบบว่าแนวตามธรรมชาติที่แบบว่าหมากมันแก่เฮาไว้ซุปีซุปี มันสิหอมกว่าเฮาซื้อมาจากตลาดเนาะ เม็ดผักอีตู่ที่เฮาซื้อมาจากตลาดกับผักอีตู่ที่เฮาซื้อมาจากตลาดพัดสิบ่หอมส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไข่ผักอีตู่ธรรมดาบ้านเฮาหั้นนะ โอ้ย บ่เห็นฮอดตอนเห็ดเนาะพี่น้อง เห็ดมันดอกน้อยแฮง โอเคพี่น้อง หอมกุ้มๆ แล้วปรุงหม้อลงไปกินข้าวก่อนเนาะบัดนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลากินมาเด้อพี่น้อง กะสิบ่ได้ตักหลายเนาะ เพราะว่ากินผู้เดียวยันกินบ่เบิดพี่น้อง อุปลาก็ตักเอาน้อยๆ น้อยหนึ่ง ในหม้อก็ยังมีอยู่พี่น้อง แล้วก็แกงเห็ดก็ตักส่ำนี้แหละ พังความลงนี่ก็พอแล้วเลยเนาะพี่น้อง ดูดิ แห้งอยู่ โอ้ย เมื่อกี้เอิ้นแม่ เฮ็ดพอเมื่อกี้หามา ฮักเห็นพ่อกับตะบักว่าสิอยากไปนำพ่อ เอิ้นแม่ แม่อยู่ในเฮือน ป่วนอยู่สองมื้อ ควายก็มื้อซืนมื้อกี้ บ้า ต้องอาละวาดเลยเหรอ อุ้มมาไป อุ้มมาไป ย่างออกซาน ซานมันลื่นนะพี่น้อง แล้วก็ฝนก็ละอองลงมาอยู่ ไปตากฝนแล้วมันลื่นอีก แล้วก็อยากไปหลิ้นน้ำในกระทังอีก โอ้โห เครื่องของนำนี่กระจุยกระจาย จักยังเป็นยัง จักสิเก็บตัวใดพี่น้อง เด้อแพรว อุปลารวมเหมือนปลายังก็มีไว้ อุปลาที่ผักอีตู่ ถ้าหาบ่มีผักขะแยงเขาใส่ผักอีตู่ ถ้าผักอีตู่กับไปอีกแบบนึง ถ้าผักขะแยงกับไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้ามีผักอีตู่กับอู้ใส่ผักอีตู่ โอ้ยเสียงเอกเอก กินยากมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ใส่ถ้วยกระเบื้องให้นานเย็น สิย้อนก็ยังมาย้อนอยู่ต้องรอแม่อีก ถ้าเป็นอย่างเด็กน้อยส่วนมาก สิติดแม่แฮง ไม่ทั้งปลาซิวจักปลาอย่างไหนละอย่าง ปลารสก็มี หิวข้าวแห้งมาเด้อพี่น้อง ปลาในหม้อมันเย็นแล้วต้องกินข้าวตู้เย็นวะ ของกี้เพิ่นอยากกินแกงเห็ดแต่ว่าเพิ่นกินอูปลาแล้วก่อนแล้วมื้ออื่นเช้า อื่นเช้าคือสิอูปลากับแกงเห็ดคือเก่าพี่น้อง มันเหลืออยู่ในหม้อ มันยาออกก็ได้บัดนี้เห็ดปวกพี่น้อง รอบสุดท้ายแล้ว ยังนอนอยู่แอะแอะ อยู่ในมุ้งอยู่ คำจี้แต่บ่เฮ็ดแม่ย่างเขาเพื่อนนี่ฮือมุ้งออกมาแล้วฮะ บ่เฮ็ดแม่ยังบ่ยอมนอนแอะแอะอยู่ เอิ้นแม่อยู่ อยู่ในมุ้งอยู่น้ำพ่อคำเฮ็ดแม่นี่ฮือมุ้งแล่นน้ำก้นกอดแอวรถ กอดแขนกอดเท้า บัดที่นั่งอยู่น้ำแม่มุ้งกับแม่เห็นพ่ออยู่นอก เห็นพ่อย่างเขาเพื่อนไปเนี่ย เบิ้ลแล่นน้ำละ อยู่เข้า กินแล้วนี่ก่อน ให้มันเย็นมุ่นแหละแกงเห็ดกับสิเข้า เข้าตู้ไว้ มิวกี้กับพลอยไซมื้อนี้กินอุปลาข่อ อุไว้ต่างหากเนาะ ปลาข่อน้อย โตส่ำโป้มือ โตส่ำนิ้วมือนะพี่น้อง อันนี้สิเป็นปลารวมมิตร แบบว่าก้างมันหลาย ป้อนเพิ่นยาก ก็เลยเอาแต่ปลาข่ออุต่างหากไว้เพิ่น เพราะว่าตัวนั้น ปลาข่อน้อยนะ ได้มาก่อนเนาะ ปลาข่อน้อยนะบ่าวเอาให้เนาะ ก็เลยอุไว้ตั้งแต่มื้อเว็นอยู่ ไว้ให้ทุกคนกินข้าวแลง ไว้ให้มิวกี้กับพลอยไซ แต่ปลาอันนี้นี่ เขาเจ้าเอาให้คือกัน ตัวนี้ก็เขาเจ้าเอาให้พ่อ พ่อเพิ่นมาแต่นาแล้วเขาเอาให้ ก็เลยมาอุรวมกันเพื่ออุให้เนาะ กำลังแซ่บ เดี๋ยวจะไปเติมแกงเห็ดต่อ ก็โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อที่ติดตามเฮาและรับชมเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ไปเติมแกงเห็ดแล้วมานั่งกินต่อกันจักหน่อยพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง